ดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันบ้างเนาะ มีให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด2กองนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร แต่ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ กองที่1และกองที่2 เลือกเลยค่ะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขออ่านกองแรกก่อนนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะคะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาท ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แบบแชทนะ สะสมได้นะคะ เดือนนี้ 300 สะสมจนครบ 399 บาท คุณจะได้รับพวงกุญแจนะคะ ไพ่นะคะ 1 ถ้วยนะคะ 1 อันนะ เริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1 คุณได้ไพ่4ถ้วย 5 เหรียญและ 8 ไม้เท้า สิ่งที่เขาจะฝากมาบอกคุณนะคะ เช้านี้ก็คือ เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอมากๆ ไม่ว่าใครเข้ามาในชีวิตเนี่ย ฉันก็ไม่เปิดโอกาสให้ใครเลยนะ เพราะอะไร เพราะมันมีความรู้สึกคิดถึงเธอ และกำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมา จะทำยังไงที่จะง้อหรือขอโอกาสเธอ เพราะว่าฉันเองก็ผิดเองแหละที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะสนใจ ไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับเธอเท่าไหร่ จนมันเกิดปัญหา จากเธอที่เคยเดินตาม จากเธอที่เคยพยายามกลายเป็นว่าเธอไม่เปิดโอกาส ไม่คุย ไม่ง้อ ไม่สนใจอะไรใดๆอีกเลย มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ ทีนี้ฉันเองก็จะต้องไปแก้ไขปัญหานั้น ด้วยการที่จะต้องหาวิธีในการที่จะพยายามง้อเธอ หรือทำยังไงให้ปัญหานี้มันผ่านพ้นไป เธอไม่ต้องห่วงว่าฉันจะไปสนใจใครนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่มีกระจิตกระใจคิดถึงเรื่องใครหรอก ในหัวเนี่ยมันมีแต่เรื่องเธอทั้งนั้น เรื่องที่เรามีปัญหากัน เรื่องที่แบบว่าจะทำยังไงให้เธอแบบว่าหายโกรธ จะทำยังไงให้เธอให้โอกาสอีกครั้ง ในหัวฉันมีแค่เรื่องนี้จริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่เครียดมากๆ ทำใจไม่ได้ ยังทำใจไม่ได้เลย เพราะว่าเคยชินกับการมีเธอ พอชีวิตไม่มีเธอเนี่ยมันเหมือนทำอะไรก็ไม่มีความสดชื่น ทำอะไรก็ไม่มีความสุข ทุกข์ขึ้นมาแบบเห็นๆเลยล่ะขอโทษนะที่ก่อนหน้านั้นอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจ หรืออาจจะละเลย หรืออาจจะเคยตัว หรืออาจจะนิสัยไม่ดีอ่ะ ชอบทำอะไรจนทำให้เธอรู้สึกเบื่อหรือเหนื่อย ฉันรู้ปัญหาตรงนี้แล้วนะ แล้วเดี๋ยวจะพยายามแก้ไข แล้วหวังว่าเธอจะให้โอกาสคนอย่างฉันอีกสักครั้งหนึ่ง นี่คือข้อความตอนเช้านะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุดินการพฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ วันพุธ วันอังคาร วันเสาร์ วันศุกร์นะคะ วันจันทร์ วันอาทิตย์นะคะ วันพฤหัสจากที่เราเห็นนะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ใครอยากสนับสนุนช่องกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะคะ วันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย กันที่กองที่2นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ซึ่งโปรแบบแชทนะสำหรับเดือนนี้นะคะ สะสมครบ 399 บาท คุณจะได้พวงกุญแจนะคะ ไพ่นะคะ 1 ถ้วยนะคะ 1 อันนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ใครสนใจสมัครสมาชิกนะ มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครได้เลยทาง YouTube แล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณได้ 2 เหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญและ Wheel of Fortune สิ่งที่เขาจะฝากมาบอกคุณในเช้านี้ก็คือ ฉันไม่รู้หรอกว่าการเจอเธอเนี่ยมันคือพรหมลิขิตไหม แต่ตั้งแต่เจอเธอเนี่ยฉันก็ไม่ค่อยได้สนใจใคร ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง ไม่ได้สนใจอะไรเลย มันมีความรู้สึกแค่อยากสนใจแค่เธอ แล้วก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเธอให้ได้มากที่สุด ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมายาวนานแล้ว และฉันก็หวังว่ามันจะยาวนานไปมากกว่านี้ หวังว่าเราจะปรับตัวกันได้ แล้วก็อยากจะมีเธอแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีอะไรที่เราไม่เข้าใจกันเนี่ย ฉันก็อยากจะแบบว่าปรับความเข้าใจแล้วให้เราเนี่ยไปด้วยกันได้ เพราะการเจอกันมันไม่ง่าย มันไม่ใช่ว่าถ้าปล่อยให้เธอไปแล้วหรือปล่อยให้เรามีปัญหากันเนี่ย เราจะได้กลับมาเจอกันอีก ฉันไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีโอกาสแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเองก็จะพยายามรักษาความสัมพันธ์หรือโอกาสของเราให้ได้มากที่สุด ให้เราได้อยู่ด้วยกันนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ฉันพยายามที่จะเรียนรู้ความเป็นเธอ พยายามที่จะเรียนรู้ในความสัมพันธ์ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้ฉันเชื่อว่ามันปรับจูนได้ ฉันเชื่อว่ามันไปด้วยกันได้ แม้มันอาจจะไม่ได้หวาน ไม่ได้โรแมนติก แต่มันก็สามารถที่จะอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ไปนานๆได้ ในความรู้สึกของฉันอะฉันเชื่อแบบนั้นนะ ก็เลยคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีแล้วล่ะที่เราได้มาเจอกัน มันคือสิ่งที่ดีที่ฉันได้มาเจอเธอ มันจะเรียกว่ามันเรียกว่าพรหมลิขิตหรืออะไรก็ตาม แต่ฉันรู้สึกถูกตาถูกใจเธอตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ เหมือนมันรอคอยใครสักคนมาเนิ่นนาน หรือเหมือนเรารู้จักกันมาเนิ่นนานอ่ะ แล้วก็อยากจะให้มันรู้จักกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่านานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ถ้ามันตลอดไปได้มันก็จะดี แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าคำว่าตลอดไปมันจะมีจริงไหม แต่ฉันจะพยายามรักษาความสัมพันธ์ของเราให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ สิ่งที่ฉันบอกเธอได้ก็คง มีเพียงเท่านี้ ส่วนมันจะทำได้ไหมก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หรือให้ความรักหรือให้การกระทำของฉันเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน ว่าฉันน่ะจริงใจกับเธอมากแค่ไหนและฉันจริงจังกับเธอมากแค่ไหน นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะธาตุดินการพฤษภมังกรนะคะโดดเด่นมากเลยคือธาตุดินนะวันพฤหัสวันศุกร์วันพุธวันจันทร์วันอาทิตย์นะคะ ประมาณนี้